มีคนเรียกเลยให้ลงไปก่อนดีกว่า
มีหอดซิ้วครับซิ้วผูกรถ
ให้ดูดิ พอทุกคนลงไปดูเมื่อกี้มีคนโบกหน้าตาคุ้นๆอยู่นะไปดูดิ
สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ครัวนรกแตกที่อร่อยที่สุดในเอเชียตะวันออกแปซิฟิกเหนือ
มาเยี่ยมมายามมาไส้นะครับ
อาจจะร้อนหน่อยนะเพราะว่าเป็นครัวนรก
พี่ฝ้ายเมฆะนะครับ ครับผมอ๋อเป็นคนนรก
นะครับใช่เวลาท่านตกลงไปแล้วมันจะได้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ต้องเปลี่ยนเป็นสวรรค์แล้วครับ
สีตาหวานนะเนี่ยคุณเนี่ย เชิญครับนะครับ เสื้อที่ติดที่ร้านไว้ก็
พี่ฝ้ายครับ
เด็กน้อยสอยไปหมดแล้วครับ
ถอยไปถูพื้นบ้านหมดแล้ว แล้วพี่ฝ้ายครับต้องกวนครับเดี๋ยวแนะนำตัวครับผม
สวัสดีครับ
ครับครับ
โอ้
เป็นเจ้าของเพลงอะไรนะพี่ ล่าสุด
ล่าสุดนี่ขี้เหล้า
เพลงกินเหล้านะครับ
เหล้า
ขี้เหล้า
อ๋อ
ท่อน
ขี้เหล้าขี้เหล้า
กินเหล้าที่บอกอีหยังกระบอกคือนะครับผม
ใจเหงาเนา
นี่จะบอกว่าไอ้เป็นโรคซึมเรา
ได้รู้จักแกมากขึ้น
ไม่ใช่
แล้วซึมเหล้า
ไม่ใช่ครับครับนะครับวันนี้ก็คนโลกแตกยินดีต้อนรับ
ครับ
จะนั่งครับจะนั่งครับ
ครับ
เอาเอียนไหมพี่เอียนไหม
เอียน
เอียนนะ
ก็ปลาไหล
แต่จระเข้อร่อยมากนะเราเนื้อทางเลย
เหนียงมัน
ทางเหนียงมัน เพราะว่า แต่เนื้อ ได้มาเมื่อเช้าสดเลยรถชมตรงนี้ผม
เดี๋ยวไม่ใช่จระเข้แล้ว ไม่ใช่จระเข้แล้ว
เนี่ยครับ ผัดเผ็ดจระเข้ คนกรุงเทพบอกว่าอร่อยมาก
จระเข้
อันนี้ผมกินแล้วนี่อร่อยที่สุดเนี่ยในร้านเนี่ย
ใช่ไหมในร้าน ไม่กล้ากินผมกล้ากิน พี่กล้าไหม
กินไปแล้วกินจนหมดจะครึ่งจานแล้ว
เหรอดี
ผมกินจนเขาสิเบิร์ดแล้วนั่นน่ะ
เอาเหรอ กินได้นะ
ตักเครื่องเทศเขาไปนั่งขันเจ้าของยานนะ
พี่ฝ้ายมันหลุดเข้ามาในบ้านไงพี่ฝ้ายเขาเลยจับ
ตักเครื่องเทศ
เดี๋ยว
นั่นมันตัวเฮ่แล้ว ลอง
เป็นไง
เหมือนหมูไก่เลย
ได้เนาะ
กินครั้งแรกมันจะมีความรู้สึกแปลกๆหน่อยมั้ย
พอดีเนี่ย มองไม่เห็นเฉย
กินครั้งแรกมันจะมีความรู้สึกแปลกๆไอ้นี่มากินแข
ฮะยัง
เราก็รับไหว้ก่อนเลยดิ
ครับผม
โอ้ยเกินไปหัวหน้า
อย่างวะ
โคตรเท่อะ
นะครับพี่น้องมากินเขาครับตามสายไส้นะครับพี่น้องแวะมากินเขานะครับผมมาธุระแล้วก็ตั้งใจมาหาพร้อมนะครับผม บ่ได้พอกันได้เรียนเดียวนะครับแซ่บไอ้ต้อนรับเป็นอย่างดีครับ
กับข้าวเด็ดมากเลยพี่เด็ดจริงๆ
นะ
ครับ
คืออะไร
อย่าง
โดยเฉพาะ
ข้าวเปล่า
แล้วก็น้ำเปล่า แล้วก็น้ำโค้ก เด็ดมาก
อร่อย
นี่นะครับนี่ร้านฝ้ายเมียคะ
กลัวนรกแตก
กลัวนรกแตกนะครับ
มาจะเจอคนเล็กนรกแตก
ร้อนพี่นรกจริงๆดีแล้วแหละถ้าหนูตกนรกไปหนูจะได้ชิน
ตีแนะนำมาหน่อยก็คือถ้ามาจะเจอป้ายโกนนรกแตกนะครับ ก็คือไม่ใช่ร้านนี้จะร้านอยู่ข้างๆนะครับ
มือคุณจะจับแฟนผมเนี่ย เดี๋ยวคุณไม่รู้เลยซะแล้ว
ยัง อ๋อซ้อมไว้ตัวขวดลอยใช่ไหม ร้านใช่ร้าน
ร้านอยู่แยกแสนสิรินะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ป้ายตรงนี้นะครับนี่ป้าย
นี่ป้ายนี่บุรีรัมย์สุรินทร์ขอสีมานะครับแยกแสนสิริบุรีรัมย์ เส้นที่จะมาอบตอีสาน
อาหารอีสานกินทุกอย่างนะครับ
ถ้าตามมาจากน้องโบ
ครับผม
หรือตามมาจากเสี่ยตีผมลดให้เลย 10% บอกว่ามาจากเอ้ยโบค่ะลดให้จาก 10% มาจากเสี่ยตีค่ะชาร์จเลย 20%
ชาร์จเลยไปเลย 20%
ลด 20% แต่ถ้ามากับซอผมปั๊บแถมเด็กเอ็นผู้ชายให้เลย 4 คน
เดี๋ยววันหลังหนูมา
เย่พ่อเย่
เย่
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ฟังผิดเด็กผู้หญิงเอ็นผู้หญิงผู้ชาย
เอ็นผู้หญิง
เอ็นต้องผู้ชายดิผู้หญิงที่ไหนมีเอ็น
ลืมไป ใช่ เนี่ยพวกคุณเริ่มระแวงกันแล้วใช่ไหม ครับผมขอบคุณหลายๆเด้อ แวะมาเยี่ยมคนโลกแตกครับนี่แหละครับพี่น้อง ว่าจะเป็นพี่เป็นไผก็แล้วแต่นะครับผ่านไปมากับแวะมาทักทายเยี่ยมยามกันดีกว่า
ห้องน้ำสะอาดมากค่ะแวะมาฉี่ได้แวะมา
แล้วมาฉี่
ฟรี
เรามาเยี่ยมแล้วก็เลี้ยวกลับ
มึงมาตบกู มันหลายคลิปแล้วอ่ะ
หลายเทคแล้วนะ เอาสวัสดีพี่สาธิตยัง
สวัสดีค่ะพี่สาธิต
สาธิตต่ำ
ดีเนาะโอ้ย มู
ไม่ใช่
สาธิตมู
นะครับ พี่ฝ้ายเมฆานะครับเจ้าของผลงานเพลงนะครับขี้เหล่านะครับไอ้เป็นแค่คนขี้เหล่า
บาดกระบาดเด้อธรรมดาที่ไหนนะ
ครับ
ขอบคุณหลายครับขอบคุณหลายครับ อีเกินไปหัวหน้า อย่างว่า